ครับก็สวัสดีนะครับ มา ต่อเนื่องกันนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับเราได้ทำการ ลงไว้ในช่องนะครับก็คือการ flushing นะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับเราจะมา ว่ากันว่าใน ลองเจาะลึกข้อมูลผลิตภัณฑ์กันดูนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ที่ทางผู้ผลิตเขา ออกแบบมาให้ใช้เนี่ยมันคืออะไรนะฮะเราจะเรียกว่ามันว่า น้ำยา flushing น้ำมัน flushing หรือจะเรียกว่าอะไรก็ได้แต่ว่า เรามาดูภายในมันกันนะครับว่า มันคืออะไรกันแน่นะครับ ก็ นี่นะครับก็น้ำมัน flushing ที่ผมใช้ไปนะครับก็คือยี่ห้อ Shell ตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือ Shell Flushing Oil 32 นะครับ ก็ นะฮะนี่นะครับก็ อันนี้เป็นข้อมูล ผลิตภัณฑ์นะข้อมูลเบื้องต้นนะฮะที่ทางผู้ผลิตเขา อยากบอกให้เรารู้นะฮะก็เขียนลงมาที่ด้านหลังแกลลอนนะครับก็ไม่มีอะไรครับมีแค่ คุณสมบัติต่างๆที่ สื่อสารกับ ผู้บริโภคง่ายๆนะครับว่า ถ่ายน้ำมันเครื่องออกเครื่องยนต์ให้หมดเติม flushing oil เปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่และไส้กรองนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ประมาณ5นาทีน้ำมัน flushing oil จะหมุนเวียนไปในระบบ อะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะบอกเราคร่าวๆแต่คราวนี้เราอยากรู้สเปคเราอยากรู้ลึกให้มากกว่านั้นอีกเรามาติดตามคลิปนี้กันนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวพูดคร่าวๆนะครับว่าทำไมเราต้อง flushing ด้วยก็เพราะว่า flushing หรือว่าการ ชำระล้างชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ก็ เพราะว่าเครื่องยนต์เราเนี่ยเมื่อใช้งานไปนานมันก็จะมีการสะสมของคราบเขม่า นะฮะโดยเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเขม่า จาก กำมะถันซัลเฟอร์ต่างๆโดยเฉพาะ จากน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ดีเซลเองแล้วก็ ลักษณะนิสัยของเครื่องยนต์ดีเซลเองที่มันไม่มีวันที่จะเผาไหม้สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับมันก็จะเหลือ ตะกอนตกค้างจากการเผาไหม้ในลักษณะแขวนลอยนะครับก็คือเป็นเขม่าดำๆที่ แขวนลอยอยู่ในน้ำมันเครื่องนั่นเองนะฮะแล้วสัดส่วนหนึ่งที่มันไม่ได้แขวนลอยอยู่มันก็อาจจะเป็น เศษยางเหนียวเป็นคราบเหนียวๆเป็นโคลนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจุดเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้สามารถที่จะ ออกมาได้ทั้งหมดเวลาที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับรวมถึงในรถยนต์เบนซินเองก็ตามที่ว่าจะ มีคราบเหลืองๆไปเกาะนั่นก็คือคราบวานิชนะครับคราบวานิชก็จะเป็นการสะสมตัวของอะโรมาติกนะฮะสารอะโรมาติกที่มีอยู่ใน น้ำมันหล่อลื่นอยู่แล้วนะครับเราปฏิเสธไม่ได้ที่จะ ไม่มีอะโรมาติกนะฮะแต่ว่า อยู่ที่คุณภาพน้ำมันเครื่องที่เราใช้ด้วยนะครับอยู่ที่ระดับชั้นอยู่ที่มาตรฐาน API ต่างๆอยู่ที่เชื้อเพลิงแต่ละชนิดที่เราใช้นะฮะ ก็คุณภาพของเชื้อเพลิงด้วยนะครับก็ คราบวานิชก็จะเป็นเหลืองๆนะฮะในภาพเนี่ยก็จะมีครบเลย ทั้งคราบยางเหนียวตะกอนยางเหนียวทั้งคราบวานิชที่เป็นเกาะผิว แล้วมองดูออกสีเหลืองๆเนี่ยผิวเหลืองๆเนี่ยมันจะไปเคลือบเป็นชั้นของวานิช บางๆเอาไว้นะฮะแล้วว่าน้ำมันเครื่องเราเนี่ยที่มีสารชะล้างอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเข้าไม่ถึงชั้นโลหะนะฮะนานๆไปก็จะเป็นเกิดเป็น ผิวโลหะที่อยู่ใต้ชั้นของวานิชลงไปเนี่ยก็จะเป็นตามดเพราะเกิดจากการกัดกร่อนนะครับก็เป็นกรดนั่นเองนะฮะ ก็สิ่งเหล่านี้ทำให้เราจำเป็นจะต้อง ไปชำระล้างมันออกบ้างเมื่อถึงเวลานะครับเราก็มาดูกันว่า น้ำมันฟลัชชิ่งเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับเดี๋ยวเราดูผมจะเทียบประมาณสัก3ยี่ห้อแล้วกันนะครับ เราอยากรู้ข้อมูลที่มากกว่านี้ของผลิตภัณฑ์เราก็เลยมาดูที่ Technical Data Sheet นะครับเริ่มต้นจาก พระเอกของเราในคลิปนี้ก่อนเลยก็คือ Shell Flushing Oil 32 นะครับก็ มันคืออะไรกันนะ ก็มาดูฮะก็ Shell Flushing Oil 32 is very low sulfur นะครับก็ ทางผู้ผลิตก็แจ้งเราว่า Shell Flushing Oil 32 เนี่ยมันเป็นน้ำมันที่ มีซัลเฟอร์ต่ำหรือว่ากำมะถันต่ำมากๆนะครับก็ตรงนี้ชัดเจนนะครับว่า Industrial Group 2 นะครับก็คือมันเป็นน้ำมันแร่ในกลุ่มที่ 2 นั่นเองนะครับในกลุ่ม 2 ใครยังไม่เข้าใจหรือว่ายังอาจจะตามไม่ทันตรงนี้นะครับก็ให้ย้อนกลับไปดูที่คลิปที่ผมลงไว้ในช่องนะครับก็คือพื้นฐานหล่อลื่นเบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของไฮโดรคาร์บอน base นะฮะไฮโดรคาร์บอน base ก็คือเป็นกลุ่ม2ที่เป็นกลุ่มไฮโดรคาร์บอน base นะฮะ ก็อันนี้ก็ข้อมูล บ่งใช้ที่ทางผู้ผลิตเขาแจ้งมาใน Data Sheet นะฮะก็คือ Shell Flushing 32 เนี่ย นะครับเป็น น้ำมันที่มีความหนืดต่ำนะครับ ก็ฟิล์มน้ำมันค่อนข้างบางนะครับสามารถแทรกซึมเข้าไปในระบบไฮดรอลิกแล้วก็ turbine ที่มีความหนืดหลากหลายนะฮะแล้วก็มีจุดวาบไฟสูงนะครับ ทำให้เหมาะกับระบบถ่ายเทความร้อนด้วยนะครับ ไม่ได้ถูกออกแบบเจตนาเข้าใจว่าเจตนาตอนแรกทางผู้ผลิตไม่ได้ออกแบบหรือว่ามีน้ำมันชนิดนี้เนี่ยมาใช้กับเครื่องสันดาปมาก่อน เพียงแต่ว่านำมามีการนำมาใช้มีการมาทำตลาดจำหน่ายให้กับเครื่องสันดาปในภายหลังนะฮะเพราะว่าข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยออกแบบมา สำหรับ เครื่องจักรอุตสาหกรรม ทั้งหมดเลยนะฮะ โดยเน้นไปที่ระบบไฮดรอลิกนะครับ มาดูอันนี้นะฮะเขาก็ hydrocarbon base นะฮะ Shell Flushing 32เนี่ยคือ hydrocarbon base ก็คือ base oil ในกลุ่มของ hydrocarbon base นะฮะ ก็สามารถใช้ได้อย่างดีกับระบบไฮดรอลิกหรือถ่ายเทความร้อน นะฮะโดยไม่ที่ เหมาะกับ material หรือว่าพื้นผิววัสดุของเครื่องจักรประเภทไฮดรอลิก เครื่อง Heat Transfer เครื่อง Turbine นะฮะที่ต้องออกแบบมาให้เหมาะกับพวกนี้เนี่ยเพราะว่าภายในวัสดุ ของเครื่องจักร เหล่านี้เนี่ยมักจะมีชิ้นส่วนทองแดงอยู่นะครับก็น้ำมันฟลัชชิ่งเนี่ยต้องไม่ไปทำปฏิกิริยากัดกร่อน โลหะที่เป็นทองแดงที่อยู่ในเช่นปั๊มไฮดรอลิกหรือว่ากระบอกไฮดรอลิกในบางชนิดหรือว่าในเครื่อง turbine นะครับส่วนใหญ่ล้วนจะมีชิ้นส่วนทองแดงอยู่ด้วยนะครับ มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับ non detergent นะครับก็คือ ทางผู้ผลิตแจ้งเราว่า Shell Flushing 32เนี่ย ไม่ใช่สารซักล้างสารชะล้างนะอะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่สารชะล้างก็คือไม่มีสารเติมแต่งที่อยู่ในกลุ่ม detergent dispersant อะไรพวกนั้นนะฮะไม่มีสารเติมแต่งเป็น base oil ล้วนกรุ๊ป2ที่ มีคุณสมบัติ ชะล้างในตัวได้ดีนะครับโอเคเราก็จะมาดู table นี้กันเลยนะครับว่า ข้อมูลจำเพาะของน้ำมัน flushing Shell 32เนี่ย เป็นอะไรมีอะไรบ้างนะครับก็คือใน table นี้ก็จะบอกถึงค่า ต่างๆนะครับเช่นความหนืดอะไรประมาณนี้เรามาดูที่ ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ total sulfur ก็คือปริมาณกำมะถันนะครับก็คือต่ำกว่า 10 ppm นะครับ Zinc content นะฮะต่ำกว่า 5 ppm นะฮะ Kinematic viscosity ที่ 40 องศาเซนติสโตรกนะครับก็อันนี้ก็คือความหนืดที่อุณหภูมิต่ำนะครับที่อุณหภูมิ 40 องศานั่นเองนะครับ มีความหนืดอยู่ที่ 30 เซนติสโตรกนะครับก็ใครยังไม่เข้าใจตรงนี้ก็ให้ย้อนไปดูพื้นฐานหล่อลื่นในคลิปที่เราลงไว้ในช่องนะครับก็ต่อมา density หรือว่าความหนาแน่นนะครับก็เป็นการทดสอบความหนาแน่นที่ 15 องศาเซลเซียสนะฮะก็ได้ค่าอยู่ที่ 0.865 นะครับหน่วยตรงนี้หน่วยทดสอบก็จะเป็นกิโลลิตรนะครับก็ บางยี่ห้อก็จะหน่วยทดสอบ แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ pour point ก็คือจุดไหลเทนะครับ มีจุดไหลเทต่ำถึง-15 องศา นั่นคือหมายถึงว่า มันยังใช้งานได้ที่อุณหภูมิ 15 องศา โดยที่น้ำมันยังสามารถไหลได้ก็คือโดยที่น้ำมันยังไม่แข็งตัวนั่นเองนะครับ Flash point หรือว่าจุดวาบไฟนะครับ ก็คือสูงถึง 215 องศาเซลเซียสนะครับ ก็คือ จุดวาบไฟก็คือจุดที่ สามารถ ทนความร้อนได้จนถึงจุดที่สามารถติดไฟได้นั่นเองนะครับ ยิ่งตัวเลขมากก็คือยิ่ง ติดไฟได้ยากมากนั่นเองนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ total acid number ก็มีการทดสอบมาด้วยนะครับ ก็คือเป็นการทดสอบ ปริมาณวัดค่าความเป็นกรดของน้ำมัน used oil หรือว่าน้ำมันใช้แล้วนั่นเองนะครับ ก็ นะฮะ ต่อไปเราจะไปดูอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็ นี่เลยนะครับ ยี่ห้อนี้คุ้นเคยกันดีครับมา น้ำมันแห่งชาติบ้านเราเองนะครับ PTT นะครับ ก็เห็นเพิ่งจะมีออกมาไม่นานนะครับสำหรับ PTT Flushing Oil นะครับ ก็ มาดูของ PTT กันบ้างนะครับ ว่าแตกต่างอย่างไรนะครับ ก็ PTT ก็ High Quality Mineral Based Stock นะฮะก็ PTT ก็บ่งบอกชัดเจนด้วยเช่นกันว่าเป็น Mineral Based Stock ก็คือเป็นน้ำมันแร่นะครับ ก็ High Detergent Efficiency Remove โอเค ก็คือในข้อนี้ก็คือเป็น บ่งบอกถึง Base Oil ชนิดนี้ที่เอามาเป็น ฝัดน้ำมัน flushing เนี่ยก็คือมีความสามารถในการ ชำระล้างสูงนะครับ มาดูสเปค ที่ทางผู้ผลิตแจ้งมาโอเคของ PTT แจ้งมาเท่านี้นะครับ ก็คือบ่งบอกที่ความหนืดที่ 40 องศาเซนติสโตรกก็คือมีความหนืดอยู่ 21.74 เซนติสโตรกก็คือต่ำกว่าของเชลที่มีอยู่ 30 นะครับ Viscosity Index ที่ 100 องศาก็มีความหนืดอยู่ที่ 4.28 ดัชนีความหนืดอยู่ที่ 101 และ Flash Point จุดวาบไฟอยู่ที่ 202 โอเคครับก็จะเห็นชัดเจนว่าน้ำมัน flushing ของปตท.นั้น มีความหนืดที่ต่ำกว่าของเชลอยู่พอสมควรเลยนะครับ ที่อุณหภูมิ 40 องศานี่ต่ำกว่ากันเกือบ 10 เซนติสโตรกนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้น้ำมัน flushing ของปตท.ก็อาจจะต้องคำนึงถึง อุณหภูมิขณะที่เราทำการ flushing ในเครื่องยนต์สันดาปด้วยเป็นหลักนะครับ มาต่ออีกยี่ห้อหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็ นี่นะครับเป็นของ Mobil นะฮะก็คือใช้ชื่อว่า อะไรล่ะ Primetal Flush Oil 32 นะครับ ก็ของ Mobil เนี่ยผมไม่ค่อยเจอนะครับ เพราะว่า Mobil ส่วนใหญ่จะ ใช้ในโหมดของอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับ เขาก็บอกไว้ชัดเจนตรงที่ไฮไลท์นะครับว่า Flushing Oil 32 เนี่ย low viscosity ก็คือความหนืดต่ำนะครับ เป็น flushing ที่มีความหนืดต่ำนะครับ ชำระล้าง ต่างๆชำระล้างสิ่งต่างๆได้ดี นะครับในระบบหมุนเวียนได้ดีด้วยความเร็วสูงนะครับ ก็คือความหนืดมันต่ำมันก็ไหลเวียนได้ดีนั่นเองนะครับ ก็มาดูที่สเปคของ Mobil 1เลยแล้วกันMobil เลยแล้วกันนะครับ ก็ที่ property นี้นะครับก็คือบอกเกรดก็คือ ISO 32 ก็คือน้ำมันในกลุ่มอุตสาหกรรมความหนืด 32 นะครับ Kinematic Viscosity Index ที่ 40 องศาอยู่ที่ 31 เซนติสโตกก็คือมีความหนืดกว่าเชลอยู่นิดหน่อยนะครับที่ 100 องศาเซนติสโตกก็อยู่ที่ 5.5 นะครับ 5.5 เซนติสโตกนะครับดัชนีความหนืดอยู่ที่ 102 โอเค ก็เท่ากับของปตท.เลยนะครับ Pour Point ก็คือใช้ได้ถึงอุณหภูมิติดลบ 18 องศา จุดวาบไฟ 218 องศาเซลเซียสแล้วก็ความหนาแน่น 850 นะครับ ก็มีการทดสอบในเรื่องของสนิมมาก็คือบอกว่าผ่านนะฮะโอเคอันนี้มาดู มีการของ Mobil เนี่ยมีการทดสอบที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็แจ้งเรามา ข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ มีการทดสอบ Copper Strip Corrosion นะครับก็คือเป็นการทดสอบการกัดกร่อนของโลหะประเภททองแดงนะครับก็คือโดยการนำแผ่นทองแดงเนี่ยไปแช่ ใน น้ำมันฝัด ของ Mobil นะฮะก็คือผมเข้าใจว่าการทดสอบ Copper Strip เนี่ยมีการทดสอบของทุกยี่ห้อแหละแต่อยู่ที่ทางผู้ผลิตเขาจะแจ้งมาหรือเปล่านะฮะก็ มีการทดสอบ Copper Strip เนี่ยก็เป็นการมั่นใจได้ชัดเจนครับว่าน้ำมันฝัดชิ่งต่างๆเนี่ยที่อยู่ในตลาดที่เราเอามาใช้กับเครื่องสันดาปเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันถูกออกแบบมาสำหรับ อุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับก็มีการประยุกต์มาใช้กับเครื่องสันดาปในภายหลังนะฮะเพราะว่ามีการทดสอบ Copper Strip คราวนี้เรามาดูการทดสอบ Copper Strip กันนะครับก็คืออันนี้นะครับ ก็คือโดย การทดสอบ Copper Strip เนี่ยก็คือจะนำแผ่นทองแดงนะครับไปแช่ใน น้ำมันหล่อลื่นชนิดต่างๆที่เราจะทำการทดสอบนะครับก็ Mobil เนี่ยเขาได้มาการทดสอบเนี่ยผ่านมาตรฐานมา 1B 1B คืออะไรครับ 1B คือตรงนี้นั่นเองนะนี่ 1B นะฮะก็คือ ระดับที่ดีที่สุดก็คือ 1A นะครับแย่สุดก็คือ 4C นะครับ Mobil Flushing 32เนี่ยได้มา 1B นะครับก็คือถือว่าดีมากนะฮะยังได้เลข 1 อยู่ถือว่าดีมากเพราะว่า เริ่มจาก 1A ก่อนที่ดีที่สุดเนี่ย โลหะทองแดงเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงผิวนะครับ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะโดยที่เปลี่ยนแปลงแค่สีที่อาจจะคล้ำขึ้นนิดหนึ่งนะครับโดยที่ไม่มีการกัดกร่อน ผิว พื้นผิวของทองแดงแต่อย่างใดนะครับ 1B ก็เช่นกันนะครับ สีก็จะคล้ำมากว่า 1A นิดหน่อยนะฮะแล้วก็ไม่มีการกัดกร่อน ทองแดงเกิดขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูไอ้ที่แย่สุดกันเลยนะครับ ก็คือในระดับที่กัดกร่อนเลยก็คือ ในตระกูล 4A 4B 4C เนี่ยในลำดับ4 ขึ้นมาเนี่ยเป็น อะไรที่แย่มากนะครับ มันก็จะอย่าง 4C เนี่ยแย่สุดก็คือผิวทองแดงก็คือจะไหม้ไปเลยนะครับ แล้วก็มี จะเกิดเป็นหลุมนะครับ เป็นหลุมเป็นรูพรุนนั่นก็คือผิวทองแดงเนี่ยจะโดนน้ำมันชนิดนั้นเนี่ยกัดกร่อนเอาได้เลยนะครับ ก็คือมาตรฐานเนี่ยจะมีการทดสอบอยู่ใน น้ำมันในหมวดอุตสาหกรรมหลาย ๆ ชนิดนะครับ เช่นน้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันเกียร์ oil industrial gear oil นะครับในหลาย ๆ ชนิด เพราะว่าเกียร์เองก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นโลหะทองแดงอยู่หลายประเภทนะครับ โอเคฮะเราก็ผ่านไปคร่าวๆนะครับ เรากลับมาที่โมบิลกันต่ออีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ มีการทดสอบ emulsion นะครับ ก็คือ emulsion เนี่ยก็คือเป็นการทดสอบ หมายถึงระบบคอยลอยนะครับ ที่ประกอบด้วยของเหลว 2 ชนิดขึ้นไปนะครับ ซึ่งปกติไม่สามารถผสมเป็นเนื้อเดียวกันได้นะครับ เช่น น้ำกับน้ำมันนะครับ น้ำกับน้ำมันไม่สามารถที่ผสมเป็นเนื้อเดียวกันได้นะฮะมันน้ำเนี่ยจะหนักกว่าน้ำมัน ครับ มันก็จะถูกแยกชั้นออก คราวนี้ น้ำมัน ฟลัชชิ่งชนิดนี้เนี่ยมันมีการทดสอบ emulsion มาก็คือ ก็แสดงว่ามันสามารถทำให้ของเหลวทั้งสองชนิดเนี่ยผสมรวมกันได้โดยไม่แยกชั้นนั่นเองนะครับ ก็คือเขาจะสื่อถึงว่าในการฟลัชชิ่งเนี่ยถ้ามีระบบน้ำมีของเหลวอื่นๆ ที่ไม่ใช่น้ำมันเนี่ยตกค้างอยู่นะครับ มันก็สามารถที่จะ รวมกันเป็นเนื้อเดียวกับ น้ำมันฟลัชชิ่งแล้วก็ไหลออกมาจากเครื่องเรา ได้นะครับ ก็คือ ก็มั่นใจได้ว่าถ้ามีการทดสอบ emulsion เนี่ย แสดงว่า น้ำมันฟลัชชิ่งชนิดนี้เนี่ยมีสาร emulsifier นะครับ ก็คือสารที่ใช้ลดแรงตึงผิวของของเหลวนะครับ ช่วยป้องกัน emulsion ไม่ให้แยกชั้นนั่นเองนะฮะ ก็ ข้อมูลนี้ทำให้ผมมั่นใจชัดเจนเลยว่า มันถูกออกแบบมาสำหรับฟลัชชิ่งในระบบ อุตสาหกรรมเป็นหลักนะฮะ ครับ คราวนี้เรามาดู ตารางเปรียบเทียบเบอร์น้ำมันกันนะครับนี้ดูที่เส้นสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายให้นิดนึงนะครับ ก็ เส้นสีแดงนี้นะฮะ ก็คือ นี่นะ อันนี้คือซ้ายมือเนี้ย แท่งสีน้ำเงินนี้จะเป็น ความหนืดของน้ำมันมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ ส่วนสีเขียวเข้มนี้จะเป็น เทียบเบอร์ความหนืดของน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเบอร์ความหนืดของน้ำมัน หล่อลื่นยานยนต์เกรดเดี่ยวนะฮะ แล้วก็ ด้านขวาสุดตัวนี้จะเป็น มาตรฐาน ความหนืดของน้ำมันหล่อลื่นในกลุ่ม Winter Grade นะครับ กลุ่มที่ใช้ในเมืองหนาวนั่นเองนะครับ เรามาดูที่น้ำมัน Flushing Oil 32 เนี่ยมีความหนืดที่อุณหภูมิ ด้านนี้เป็น 40 องศานะครับ ด้านนี้เป็น 100 องศานะครับ ที่ 40 องศาเนี่ยจะมีความหนืดอยู่ที่ 30 ถึง 32 33 เซนติสโตรกราวๆนี้นะครับ แต่ว่าที่ 100 องศาเนี่ย น้ำมัน flushing เนี่ย ที่มีความหนืดต่ำเนี่ยจะมีความหนืดอยู่เพียง 5 ถึง 6 เซนติสโตรกเท่านั้นเองนะ อาจจะไม่ถึง 6 ครับ อาจจะอย่างเช่นของ Mobil เนี่ยแจ้งมาว่า 5.6 เซนติสโตรกที่ 100 องศานะครับ คราวนี้เราจะเอาความหนืดของน้ำมัน flushing เนี่ยไปเทียบกับ เส้นสีเหลืองอันนี้ซึ่งเป็นน้ำมันเครื่องเกรดเดี่ยว SAE 30 นะครับ ก็คือเกรดน้ำมันเครื่องเกรดเดี่ยว SAE 30 เนี่ยเมื่อเทียบกับน้ำมันเกียร์ ยานยนต์เนี่ยก็คือจะเทียบได้กับน้ำมัน 85W นะน้ำมันเกียร์ 85W นะฮะแล้วก็น้ำมันในกลุ่มอุตสาหกรรมเบอร์ 100 นะครับ แล้วก็ที่ 100 องศาเนี่ยน้ำมัน SAE 30 เนี่ยจะมีความหนืดอยู่ที่ 11 ถึง 12 เซนติสโตรกที่ผมเคยแจ้งไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าน้ำมัน flushing เนี่ยที่มีความหนืด ISO VG 32เนี่ยมันเป็นน้ำมัน ในกลุ่มของน้ำมันอุตสาหกรรมนะฮะแล้วก็มีความหนืดที่ต่ำกว่าน้ำมันเครื่อง SAE 30 อยู่มากทีเดียวนะฮะก็เพราะฉะนั้นเรา ก็สรุปเนื้อหาใจความนะครับว่าน้ำมัน flushing คืออะไร น้ำมัน flushing คือ base oil group 2นะครับในกลุ่ม ก็คือเป็น mineral base ในกลุ่ม hydrocarbon base นะฮะซึ่งมีคุณสมบัติ ชะล้างในตัวเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีสารเติมแต่งใด ๆ ที่เป็นสาร ชะล้างเลย ไม่มี additive ในกลุ่มสารชะล้างไปปรุงแต่งนะครับ แล้วก็ เป็นน้ำมันที่ถูกออกแบบมาสำหรับใน ชำระล้างใน อุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับ แต่ว่าทางผู้ผลิตก็มาเคลมใช้ ในเครื่องยนต์สันดาปภายในด้วย ก็สำหรับความคิดเห็นผมที่อ่านสเปค ทางผู้ผลิตไปแล้วเนี่ย ก็ เราสามารถนำมาใช้งานกับเครื่องสันดาปได้ไหมดีไหมดีหรือมั่วชัวร์หรือไม่ผมว่าก็ดีแหละครับเพราะว่ามันไปชำระล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ภายในเครื่องยนต์เราที่หลงเหลือจากการเผาไหม้นะครับที่มีคราบวานิชคราบโคลนอะไรต่างๆมันก็จะออกมากับน้ำมันฟลัชชิ่งนะครับแต่คราวนี้ข้อควรระวังในการใช้ก็คือเราอาจจะต้องควบคุมอุณหภูมิใช้งานเป็นหลักนะครับเราอย่าไปที่ ใช้งานที่เครื่องยนต์ มีอุณหภูมิสูงมากๆนะครับเพราะว่าความหนืดมันต่ำ นะฮะแล้วก็รอบโหลดของเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยมันไม่นิ่งนะครับมันไม่เหมือน เครื่องจักรอุตสาหกรรมนะฮะที่คุมรอดคุมโหลดแล้วก็คุมอุณหภูมิต่างๆได้ค่อนข้างนิ่งมากกว่านะครับแล้วก็ ควรทำที่ฟลัชชิ่งในเครื่องสันดาปเนี่ยที่รอบต่ำนะครับไม่ควรจะเร่งเครื่องเบิ้ลเครื่องนะฮะโดยเฉพาะเครื่องยนต์ที่มีเทอร์โบชาร์จนะครับเพราะว่าน้ำมันที่มีความหนืดต่ำเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปรองรับโหลด จากการหมุนของแกนเทอร์โบที่ หลายๆหมื่นรอบหรือว่าเป็นแสนรอบได้นะฮะก็ ในความคิดเห็นผมคิดว่า ใช้ได้ใช้ดีไม่มั่วนะครับก็ จะส่วนจะใช้ถี่แค่ไหนก็ ขึ้นอยู่กับ ท่านเจ้าของรถต่างๆแล้วนะครับก็พิจารณากันมันอยู่ที่เชื้อเพลิงที่เราใช้มันอยู่ที่ น้ำมันเครื่อง ที่เราใช้ด้วยหากเราใช้น้ำมันที่คุณภาพสูงมาตรฐาน API สูงน้ำมันเครื่องในกลุ่มสังเคราะห์ต่างๆเพราะฉะนั้นมันก็น้ำมันพวกนั้นเนี่ยมันก็มีสารชะล้าง สารกระจายเขม่าอะไรในตัวอยู่แล้วซึ่งมันสามารถทำงานได้ดีนะครับแต่ถ้าเราใช้น้ำมันเครื่องที่คุณภาพต่ำลงมาหน่อยนะฮะมันก็อาจจะมีสิ่งสกปรกที่ เป็นลักษณะแขวนลอยหรือว่าจับตัวเป็นคราบวานิชอยู่ในเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ ก็ให้พิจารณากันดูนะครับทุกท่านมีความเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนกันได้นะครับยินดีนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ